ดูกลุ่มสตรีชาวสวนนะครับที่เขาพอจะมีเวลาว่างจากงานนะครับตอนนี้พวกเขามีอาชีพใหม่ให้เรียนรู้ด้วยการทำร่มลูกไม้ครับแล้วก็สินค้าที่เป็นลวดลายจากท้องถิ่นของจังหวัดตรังนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้ในชุมชนแล้วก็เหมาะเป็นของใช้และของฝากในช่วงวันแม่เดือนสิงหาคมนี้ก็ได้เหมือนกันครับ กลุ่มชาวบ้านและผู้สูงอายุกำลังเรียนรู้งานเย็บปักถักร้อยทำร่มลูกไม้2ชั้นนะครับใช้ผ้าลูกไม้เข็มแล้วก็ด้ายแล้วก็กระดาษแข็งทำแบบนะครับตัดผ้าลูกไม้แล้วก็นำมาเย็บเข้ารูปก่อนจะนำมาสวมบนร่มแล้วก็เย็บให้ติดกันนะครับและตกแต่งให้ดูเรียบร้อยร่ม1คันก็ใช้เวลาประมาณ 3-5 ชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาวิเศษอำเภอเขาวิเศษจังหวัดตรังหลังจากที่ครูศูนย์การเรียนรู้หรือว่าครูสกรซึ่งเดิมก็คือกศนครับมาสำรวจความต้องการของชาวบ้านทั้ง 21 หมู่บ้านนะครับว่าสนใจจะเรียนรู้การประกอบอาชีพอะไรกันบ้างเพื่อจัดเรียนเป็นรายวิชากันไปครับแล้วก็มีการจัดหาวิทยากรมาสอนอีกทีหนึ่ง ที่ผ่านมาครับชาวบ้านก็ให้ความสนใจเรียนเกือบ100 คนนะครับพอเรียนจบแล้วก็สร้างชิ้นงานออกมานำส่งที่กลุ่มครูกสรก็จะสนับสนุนนะครับหาช่องทางการขายให้ด้วยทั้งโพสต์ขายออนไลน์แล้วก็นำไปออกร้านตามงานต่างๆรวมถึงไปขายที่วัดเขาพระวิเศษด้วยเพื่อสร้างรายได้เสริมจากการทำไร่ทำสวนนะครับ
สำหรับร่มลูกไม้อันนี้นะคะ เราต้องพูดบอกเลยค่ะว่าต้นทุนของเรามาจากร่มเนี่ยประมาณคันละ 70 บาทค่ะ แต่เมื่อเรานำลูกไม้มาประดับตกแต่งเนี่ยเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้คันถึงประมาณ 299 บาทเลยค่ะ เพราะว่าตกแต่งลูกไม้เกิดจากงาน handmade ของนานาชาวบ้านอาจจะเย็บเป็นภาพดอกกุหลาบอะไรแบบนี้ค่ะ ได้หลากหลายรูปแบบก็เลยเพิ่มมูลค่าตรงนี้เลยเป็นกลุ่มอาชีพอันนี้ขึ้นมาค่ะ เหมือนพวกกระเป๋านะคะ ก็จะใช้พวกกระเป๋าผ้าปาเต๊ะเป็นลายที่เกี่ยวกับท้องถิ่นของเราค่ะ เป็นลายมโนราหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ก็อยู่ที่ประมาณ 500-700 ค่ะ เป็นงานฝีมือค่ะ
ล่าสุดนะครับมียอดสั่งจองกว่า 50 คันเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ทางกลุ่มสตรีและผู้สูงอายุสกรเขาวิเศษก็ยังมีผลิตภัณฑ์มีหมวกบักเก็ตจากผ้าคอตตอนนะครับกระเป๋าทรงมินิจากผ้าปาเต๊ะร่มลูกไม้2ชั้นกระเป๋าแฮนด์เมดทรงสวยงามหลากหลายแบบจากผ้าปาเต๊ะนะครับแล้วก็มีเครื่องประดับด้วยลูกปัดมโนราด้วยแล้วก็มีพวงกุญแจจากเศษผ้าปาเต๊ะจำหน่ายอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ความต้องการของชาวบ้านก็อยากจะหาหลักสูตรที่มาเรียนเป็นระยะสั้นนะครับเป็นวิชาชีพในการประดิษฐ์ประดอยใช้งานฝีมือต่างๆเพื่อสร้างรายได้เสริมจากช่วงที่ว่างจากการทำไร่ทำสวนนะครับ